ก็ไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้ วันนี้นะครับผมนายวิชาญชัยเศรษฐยาเสพติดยาบ้าจำนวนหกพันเม็ดครับแล้วก็วันนี้เนี่ยทางจังหวัดนราธิวาสรวมทั้งสถานบริการเนี่ยต้องกวดขันเรื่องยาเสพติดให้เราด้วย ครับก็เดี๋ยวก็จะบอกบอกว่าทางราชการ กลั่นแกล้งรังแกไม่ได้ อ่าครับนะก็จะกำชับอย่างที่บอกนะครับนะนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียก็ส่วนใหญ่ก็เกินแล้วล่ะยี่สิบเนาะสองก็ก็ก็เดินเดินเดินดู มันมันหัวค่ำอยู่มันก็ยังไม่แล้วก็ท่าน นายอำเภอท่านผู้กำกับซึ่งซึ่งปกติท่านเหล่านี้อยู่ก็ก็ฝากน้องซึ่งเป็นพนักงานใช่ไหมเออเถ้าแก่ไม่ได้มานะก็ฝากที่เราจะปิดร้านนะ กฎหมายอยู่ที่ปิดร้าน ครับครับ ครับครับ แต่ว่าย่านนี้มันนานมาก ลงไปอยู่อีกต้น ยิ่งรู้ว่าเป็นข้าราชการอีกมันไม่อยากจะมานั่งด้วย ต้องต้องระวังมอไซค์มอมอะไรเงี้ยช่วยกันช่วยมานะครับนะยังไงฝากด้วยครับเดิน เข้ามาลีน่าเลย เออได้ ผมรองผู้ว่านะ ก็จะ ฝาก หลายเหตุการณ์เนาะหัวโลกเราเรื่องความมั่นคงยังไงก็ยังคงประมาทไม่ได้การนะครับได้มีความปลอดภัยเนาะ แต่ว่ามันเพิ่งมีประเด็นนักร้องมาเลยของตำรวจเองก็ตามของฝ่ายปกครองเองก็ตาม เดี๋ยวสถานประกอบการ ผู้ใหญ่เข้ามาเลย บอกว่าว่า จังหวัด ครับครับสวัสดีครับน้องเล่น เล่นเสพกันบนโต๊ะเลยหน้าเวทีในห้อง ก็เริ่มเริ่มเริ่มทยอยเปิดแล้วนะ คนคนเที่ยวก็น่าดูเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เพราะว่าพวกนี้นักท่องเที่ยวยังไม่เข้านะเดี๋ยวพวกผม ไปก่อนนะครับย้ายมาจากรองผู้ว่าตรัง ก็มารับผิดชอบเรื่องความมั่นคงยานเฮ้ยมันก็ไม่ไหว เออแล้วเจ้าหน้าที่อยู่ไงอ่ะ อ๋อก็ก็น้ำตกทะเล นะครับ มี อ่าฝ่ายราชการฝ่าย